โห แต้มที่เท่าไรไม่รู้ แต่ลาดกับปลาตัว แจมครับผม แจมแจม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่รักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผม วันนี้ก็มาตกปลาเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาคลองระพีพัฒน์ก็กะว่าจะมาเอาปลาเล็กไปทอด กินกับส้มตำซะหน่อย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ปกติเรามาทีไรก็ได้ตัวตลอดนะครับ คลองระพีพัฒน์ของเรา ช่วงนี้ก็น้ำลดครับ น้ำลดไปเยอะเลยปลาก็ยังมีอยู่แต่เป็นปลาค่อนข้างไซส์เล็กแล้ว แต่ก็ยังพอมีตัวให้เราได้ ตกได้เยอะหน่อยนะครับผมวันนี้ก็มากับน้าโยสองคนครับ น้าโยก็นั่งอยู่ข้างๆนี่ครับผม น้าเอกไม่มาครับ ไปซ่อมรถ มาสองน้าก็หาได้ครับวันนี้ครับ ครับผม รอติดตามชมครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศหมาย นี่ครับสภาพหมาย ตีเบ็ดไปแล้วครับ4 คัน นายโยอีก3 คัน ภาพหมาย คลองอาจจะรกๆหน่อย แต่ก็ยังได้ครับ อ้าวปลาดึงแล้วครับเดี๋ยวพาไปเยอะครับ
โอ้โห
มาครับตะโกก ไซส์เล็กๆสวยๆ
โกกไหนกำมัง
จัดไปเฮ้ยกำมังครับกำมังกำมัง ครับผมเก็บปลาแล้วครับ แต้มแรกนายโยครับโอ้โห
กำมังครับ
กำมังกำลังไซส์สวยๆแล้วครับเนี่ย
วันนี้นางเอกไม่มาครับ
นางเอกไม่มาวันนี้แห้วนะโอ้โห
นางเอกขี้แตกครับ
ดูครับไซส์สวยๆแต้มแรกครับของผมก็ไปแล้ว
แต้มแรกครับ
2 แต้มจัดไปครับ
ขึ้นมา
วันนี้เรามาเอาตะกก ไซส์สวยๆ
มาก็
เห็น
ตกแล้วตอนเล็ก หยุดแล้ว ตอดแล้วเหรอ ตัวเล็กเลยตอด
ทำเดิมอยู่แล้ว
ฝั่งนี้ไม่สุกนะ สุกแล้วหาย ได้แล้วตัวนึง
ไม่มีตัว โอ้
นี่ เห็นอยู่ ปล่อยเถอะ หรือว่าทอด
สายปลาครับสายปลา
ถ้าเราปล่อย
กินแล้ว
ปลาตัวใหญ่มา
โอ้ปลาทู
ข้างล่างไหม
ปลาทูครับปลาทู ปลาทู แจมครับแจม
นะกล้องอะไรนะกล้องเอาไปแล้ว นะโยงเงียบกิ๊บเลย
ปลาไซส์สวยครับไม่รู้ว่าแต้มเที่ยวอะไร ปลากระมังปลากระมัง หมายเขาเด็ดจริง
หน้ากล้องครับหน้ากล้อง ตะโกครับ
โยโยโย ปลาดุกโย
ฮะปลาดุกเหรอ โอ้ปลาดุกปลาดุก
โยลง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  ลงไปแล้ว
โอ้ปลาดุกเยอะเลย
เอาเขี่ยต้นไม้ไม้ออกเลยอย่าไปดึงสาย
ก็ไม่ใช่ปลาดุกว่ะ
ปลาอะไร
ปลาหลาด
ปลาเลยเอาขึ้นมาเลย
โอ้ของหางมัน
ของหาง เออนั่นแหละ เดี๋ยวจับเอาตัว เราจะบาดมือ
ต้องขึ้นไป เห็นไหม ปลาหลาดครับปลาหลาด
โอ้ โห ตกไปนะ
ฮะ
ถ่ายวีโออยู่
หายแล้วครับ หากล้องในปลาหลาดครับ
โยมจับดิ
ฮะ
จับเออจับไว้จับคันไปด้วย ประหลาดครับประหลาดมีที่ไหน จับไว้จับคันไปนะ
ปลาหลาดมาได้ไงครับเนี่ย ติดแต้มได้ปลาหลาด
โอ้ ใส่นั่นไม่ได้นี่ออกเลยนะกระชังนั่นออก
ต้องใส่อันนี้เลย
ใส่กระแป๋งน้ำ
เออ บางน้ำใส่
โอ้โหได้ต้มแล้วครับได้ต้มแล้ว
ฮะเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
ต้มแล้วครับบ้า ประหลาดประหลาด
ต้องใส่เดี๋ยวส่งให้เอกกัน
ยันปลา
ตัวใหญ่ กินแล้ว เอ้ย มาครับมัน แล้วก็หมันครับวันนี้ ไง มีตัวไหม เอ้ย กำลัง
กำมังกำมัง แต้มที่เท่าไรไม่รู้แต้ม ชมบรรยากาศระหว่างรอปลากินครับนี่ ตีไป4 คันครับวันนี้ผม นายโย3 คัน บรรยากาศล่องน้ำคลองระพีพัฒน์ของเรา นายโยตีฝั่งนี้ครับฝั่งเหนือ ตีฝั่งใต้ น้ำใสไหลเย็น
น้ำปลาไม่ค่อยกินเลย
เอาแล้วครับเอาแล้ว
เอ้ย นักกล้องกินดีจังเลยนะกล้อง
โอ้โหไซส์สวย กำมังไซส์สวยครับผม
ระเบิดทุกหนองน้ำมากินเลยครับ สาย4 ปอนด์ โอ้โหต่อหน้า8 ปอนด์โอ้โห
ต่อที่อะไร
ต่ออะไร เยอะยัง ตัวใหญ่มากเลย ที่ไหนวะเนี่ย
เล็กนะ4 ปอนด์8 ปอนด์ ของเรา20 ปอนด์
20 ปอนด์นะ ได้สาย8 ปอนด์ จริงครับพี่โม้ทำไมตัวใหญ่ยัง
มาอีกแต้มครับผม
โอ้โห
แต้มครับผมแต้มมาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ ปลากำลังเข้า สวะกำลังล่องลอยมาครับผม นายโยจะเอาทันไหม ดูครับสวะ มาแล้วโยเอ้ยทันไหมจะทันไหมครับ ทันไหม
ไหน
ยาวอ่ะยาวอ่ะทั้งสองอันนะ ทั้งยาวทั้งสั้นนะ ของเราจะโดนไหมวะเนี่ย วางยาวไว้ก่อนหยิบสั้นเลย สั้นเลยสั้นเลย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้ว
มีตัวอยู่วะ พอได้ทอดครับพอได้ทอด
อืม
พอได้ทอด
นี่ไม่ได้สักตัวเลย สวัสดีครับ
นี่ครับ ของอาจารย์โยครับผมไซส์กำลังสวยนะครับผม ตัวหมักเป้งครับตัวหมักเป้งแจมแจมแจม
โอ้ เราคุยโทรศัพท์อยู่ป๋ากินเบ็ด
กระโปกระโป
โอ้ย กล้องออกเลย
ตะโกครับไซส์ประมาณ 2-3 ขีด
เอาเป็นรายเดือนก็
จะมีตัวไหม ไม่เบาอ่ะ ทันไหมเนี่ย มีน้ำหนักอยู่เยอะ เยอะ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  เยอะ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 
มีตัวไหมเออ
แจมครับแจม แซมแซมแจม
ลม
จบ ไปโย
โอ้ยมีไซส์มีไซส์
ดึง3 คันเลยอยู่
กำลัง
ครับแล้วก็มาถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วครับ เหยื่อหมดครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีเลย มาตกก็ประมาณ2 โมง มาถึงนี่ตกก็ถึงเที่ยง แล้วก็กลับแล้ว ก็ได้พอสมควรครับได้หลายแต้มอยู่เดี๋ยวพาไปดูผลงาน
กล้องตีฝั่งไหนอ่ะ
เราไม่มาตีฝั่งนี้ตีไปแล้วฝั่งนั้น
มันเหลือ3 ลูกเลย
เออมาตีฝั่งนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้เนาะ โอ้
นี่ครับผลงาน
เฮ้ยจม
ของเรา ได้ประมาณ เกือบ20แต้มครับผม เป็นปลากระมังส่วนมากเลยปลากระมังเลย ประมาณ20แต้มพอได้ทอดครับผม แจมครับคลองระพีพัฒน์มาทีไรไม่เคยผิดหวังครับผม ถ้าเราเอาเจ้าพอกินก็คลองระพีพัฒน์ได้ครับ พอได้ทอดได้ต้มได้ลาบ
โอ้โห ปลากระจายเลย
ไม่เคยผิดหวังครับผมมา ทีไรก็ได้ตัว ประมาณ20แต้มพอครับวันนี้เที่ยงแล้วก็ขอกราบสวัสดีแล้วครับ ลาแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า